สวัสดีครับ ผมอาปุ๊วินเทจนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปดูหมายลับอีกที่หนึ่งของกรุงเทพนะครับ นั่นก็คือบึงไมตรีจิตนะครับ อยู่ถนนนิมิตรใหม่ เขตคลองสามวานะครับ ก็ไม่ไกลจากบ้านผมเท่าไหร่นะครับ ทริปนี้ก็ยังไม่ได้ออกต่างจังหวัดนะครับ เนื่องจากมีธุระนิดหน่อยนะครับ ก็เลยหาที่นั่งพักผ่อนใกล้ๆกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า บึงไมตรีจิตจะ สวยแล้วก็บรรยากาศดีแค่ไหน นะครับ ไปกันครับ ผมก็ได้ทำการแวะเซเว่นนะครับ เพื่อเตรียมเสบียงนะครับ เพราะว่าในบึงไม่มีของขายนะครับ เราก็ต้องเตรียมเสบียงไปกินข้างในเองนะครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงบึงไมตรีจิตแล้วนะครับ แต่ก่อนแต่ก่อนมันจะมีร้านกาแฟอยู่ตรงนู้นนะครับ ตรงที่เป็นบ้านครับ ตอนนี้ เหมือนร้านกาแฟเขาปิดบริการแล้วนะครับ คือหมายความว่าคือเลิกกิจการนะครับ ตรงนี้แต่ก่อนผมมานะครับ เป็นร้านกาแฟที่ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะฮะ แต่ตอนนี้ปิดบริการไปแล้ว เสียดายอะ ตอนนี้น่าจะทำเป็นเหมือนกับเรียกอะไรนะ ผมเรียกไม่ถูกอ่ะ เหมือนกระดาน ที่เขาเล่นในน้ำแบบเนี้ย แต่ผมเรียกไม่ถูกนะ <laughs> เนี่ยฮะ เป็นที่บังคับนะครับคล้ายๆ windsurf ที่บังคับด้วย รีโมทอ่ะเขาเรียกอะไรไม่รู้ อืม แต่ก่อนตรงนี้จะเป็นร้านกาแฟที่มีจุด ถ่ายรูปที่เยอะมากนะครับ จะเป็นเหมือนกับเป็นป่ายูคาลิปตัสนะครับแล้วก็จัดสถานที่ถ่ายรูป แต่ง ดอกไม้แต่งอะไรเงี้ยสวยแต่ตอนนี้คือ ปิดกิจการไปแล้ว ทำเป็นเหมือนกับกีฬา extreme ทางน้ำอ่ะ อืม ฝั่งนู้นไกลๆครับ ฝั่งนู้นไกลๆก็จะเป็นลานกลางเต็นท์ชื่อแบงคอก ผมจำชื่อไม่ได้นะชื่อแบงคอกอะไรสักอย่างนี่แหละ อืม ตรงนี้เป็นบึงใหญ่เลยนะ เดี๋ยวเราจะหาที่นั่งนะครับที่นั่งแล้วก็ จะนั่งกิน ผมซื้อปลาหมึกมานะ แล้วก็ เครื่องดื่มโซดามา เดี๋ยวนั่งกินแถวนี้แหละ พื้นที่ตรงนี้ผมว่า ค่อนข้างจะสงบนะครับเงียบดี บรรยากาศมันอาจจะไม่สวยเหมือนกับต่างจังหวัดนะครับแต่ผมว่า ก็โอเคนะเงียบดีเป็นเหมือน มานั่งเล่น นะครับ เงียบสงบดี สมัยที่เปิด เปิดเป็นร้านกาแฟนะครับตรงนี้คนเยอะมากนะฮะ ที่จอดผมจำได้เลยที่จอดคือล้นไปถึงนู่นเลยนะ เกือบถึงทางเข้าอ่ะ คนเยอะมากนะครับ บางคนตั้งใจมาถ่ายรูปโดยเฉพาะเลยนะครับ อันนี้พูดถึงสมัยก่อนนะ แต่ตอนนี้เขาปิดบริการไปแล้วอะ บรรยากาศสงบมาก ถ้าผมไม่ได้ออกต่างจังหวัดนะครับ ผมก็ จะมานั่งเล่นอยู่แถวนี้แหละ มันเป็นบึงใหญ่นะครับ ส่วนตัวผมชอบเป็นบึงแบบเนี้ย บึงกว้างๆนะครับ เพราะว่าบรรยากาศมันมัน วิวมันสวยอ่ะ อืม บรรยากาศดีอะครับ อืม เปรี้ยว อาทิตย์ที่แล้วก็คือ อยากบอกเพื่อนๆเลยว่าผมทำงานเหนื่อยมากนะครับ เหนื่อยจริงๆ ตอนแรกว่าจะกะไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ แต่ด้วย อืม สาเหตุบางประการนะครับ ก็เลยไม่ได้ไปนะครับ เนื่องจากมีภารกิจด่วน นะครับ เลยออก ต่างจังหวัดไม่ได้นะครับ ก็เลยหาพื้นที่ ใกล้ๆแต่กรุงเทพมาพักผ่อนนะครับ ก็เลยนึกออกที่หนึ่ง นะครับ ก็คือที่นี่แหละ บึงไมตรีจิตนะครับ เพราะว่าผมเคยมารอบที่แล้ว รู้สึกว่าสวยประทับใจ ตอนแรกกะว่าร้านกาแฟเขาเปิดไง แต่ไม่เป็นไรครับ มานั่งเงียบๆก็ได้อีกฟีลหนึ่งเหมือนกัน <coughs> ไม่รู้ว่าร้านฝั่งนู้นนะคือร้านอะไรวะ เปิดไฟอ่ะ เดี๋ยวก็จะเก็บบรรยากาศ ให้เพื่อนได้ดู นี่นะฮะ พี่ๆเขาก็เล่น น้ำอย่างสบายใจ เราก็นั่งกิน นั่งกินปลาหมึก อย่างสบายใจเหมือนกัน เงียบมากนะครับเพื่อนๆ ดูบรรยากาศ ตอนนี้ก็กี่โมงแล้ววะ อีกสิบนาทีหกโมงละ เดี๋ยวฟ้า มืดสักหน่อยผมก็จะกลับไปแล้ว เดี๋ยวขอเก็บบรรยากาศตรงนี้นิดนึงก่อน ตอนนี้กำลังได้ฟีลเลย เงียบสงบดี อืม นี่ เขาเรียกอะไรวะ ผมนึกชื่อไม่ออก เหมือนกระดานโต้คลื่นที่มีรีโมทอะบังคับอะ อ๋อเสียงฟ้า ไอ้เหี้ยฝนจะตกอ่ะ ขอชิวๆสักพักนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวก็จะกลับละ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวผมว่าจะกลับแล้วเนาะ วันนี้บรรยากาศหกโมงกว่านะ ลงกี้เหมือนเสียงฟ้าร้องด้วยเหมือนฝนจะตกเลยอะ บรรยากาศดีอะเงียบดี <coughs> เงียบดีนะครับ ถ้าใครไม่มีที่ที่ที่ นั่งเล่นนะเกตกรุงเทพครับผมว่าตรงนี้โอเคนะ แต่ผมมาช้าไปนิดนึงนะฮะ จะมาสักสี่โมงกันพอดีนั่งชิวๆ ตอนนี้ผมมามาดึกไงมาห้าโมงกว่า อืมโอเคครับ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วนะครับทริปนี้ก็ ขอลาเพื่อนไปแค่นี้แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะสวัสดีครับ